วันนี้ในฝั่งเมียนมาเราเห็นความเคลื่อนไหวของกลุ่ม บี จี เอฟ นะครับในการขนชาวต่างชาติจากชเวโกโกมาที่เมียวดีครับเตรียมส่งตัวข้ามมาฝั่งไทยแล้วจีนก็จะมารับนะครับเพราะส่วนใหญ่ที่จะมีการส่งตัวกันในวันพรุ่งนี้เป็นคนจีนที่ผ่านการคัดกรองจากฝั่งเมียนมาและเจ้าหน้าที่ของจีนนะครับจะส่งมาที่ฝั่งไทยแล้วทางการจีนจะส่งเครื่องบินมารับครับ วันนี้ครับปรากฏภาพทหารกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือ บี จี เอฟ ของพลตรีชิตตู่ผู้บัญชาการกองทัพกะเหรี่ยงแห่งชาติครับนำชาวต่างชาตินะครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวจีนครับขึ้นรถทหารจากเมืองชเวโกโกไปส่งที่ตัวเมืองเมียวดีครับซึ่งจุดนี้อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ชาวต่างชาติเหล่านี้ครับจะเข้าสู่กระบวนการคัดกรองที่นั่นนะครับซึ่งในส่วนที่คัดกรองเสร็จสิ้นก็จะส่งกลับประเทศต้นทางผ่านทางประเทศไทยครับซึ่งมีข้อมูลมาแล้วนะครับว่าการส่งตัวจะเริ่มต้นวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกครับ สำหรับการปฏิบัติการปราบปรามกลุ่มสแกมเมอร์และ call center ของกลุ่ม บี จี เอฟ เริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ครับจนถึงตอนนี้มีชาวต่างชาติกว่า สองพัน คนนะครับถูกนำตัวออกมาจากที่ทำการของขบวนการ call center ด้านพลตรีชิตตู่บอกว่าตอนนี้ได้จับกุมชาวจีนสองคนครับแยกขังเอาไว้ที่ศูนย์บัญชาการรักษาความปลอดภัยของ บี จี เอฟ ซึ่งอยู่ในเมียวดีนะครับเพื่อรอส่งให้กับทางการจีนเนื่องจากตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นสองในเจ็ดคนครับที่ถูกจีนออกหมายจับส่วนที่เหลืออีกห้าคนกำลังเร่งติดตามหาตัวนะครับโดยทหาร บี จี เอฟ ยังปฏิบัติการตรวจสอบอาคารทุกแห่งในชเวโกโกต่อไปครับ
ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดค่ะได้รับข้อมูลจากฝ่ายเมียนมาและกองกำลัง บี จี เอฟ สรุปข้อมูลชาวต่างชาติที่ขณะนี้ถูกคุมตัวเอาไว้และพร้อมส่งตัวรวมแล้ว หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า คนนะคะซึ่งในจำนวนนี้เป็นคนจีนมากที่สุดใน หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า คนเนี่ยมีคนจีน หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด คน มีข้อมูลว่าการรับคนจีนจากเมียวดีกลับประเทศต้นทางจะเริ่มขึ้นวันพรุ่งนี้แล้วก็ต่อเนื่องไป สาม วันค่ะถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์โดยเครื่องบินจากประเทศจีนจะมาลงจอดที่ท่าอากาศยานแม่สอดรวมทั้งสิ้น สิบหก เที่ยวบินด้วยกัน พรุ่งนี้มี สี่ เที่ยวบินค่ะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีส่วนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์มี หก เที่ยวบินและ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์อีก หก เที่ยวบิน และคาดว่าตลอด สาม วันนี้จะมีคนจีนกว่า แปดร้อย คนที่ถูกนำตัวออกจากขบวนการสแกมเมอร์เดินทางข้ามสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองมุ่งหน้าไปยังสนามบินแม่สอดเพื่อขึ้นเครื่องบินแล้วก็เดินทางกลับประเทศจีนค่ะ
เบื้องต้นครับนายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะครับบอกว่ายังไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้ในการประชุมอนุกรรมการศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านด้านเมียนมาในวันนี้ครับแต่มีแผนรองรับบริเวณสะพานมิตรภาพแห่งที่สองครับซึ่งจุดนั้นจะเป็นจุดส่งตัวนะครับ ขณะที่ช่วงเช้าครับตม.จังหวัดตากร่วมประชุมสามฝ่ายไทยจีนเมียนมานะครับมีการซักซ้อมขั้นตอนกระบวนการในการรับตัวและการส่งกลับคนจีนครับณที่ทำการตม.จังหวัดตากที่ตำบลท่าสายลวดครับ
ส่วนที่ค่ายวชิระปราการอำเภอเมืองตากนะคะ วันนี้มีผู้เสียหายจากขบวนการ call center ในพื้นที่กองกำลัง ดี เค บี เอ ประเทศเมียนมาถูกส่งตัวกลับประเทศต้นทางเพิ่มเติมค่ะ แบ่งออกเป็นชาวบังกลาเทศ สอง คน เนปาล เจ็ด คน มีชาวลาวอีก หก คน ที่ทางสถานทูตมารับตัวคืนนี้ และถ้านับรวมผู้เสียหายที่ถูกส่งตัวกลับไปก่อนหน้านี้ สี่สิบแปด คน เพราะฉะนั้นตอนนี้จะเหลือชาวต่างชาติที่รอส่งกลับประเทศต้นทางอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ซึ่งในจำนวนนี้เป็นชาวเอธิโอเปียถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน ผู้ว่าราชการจังหวัดตากให้ข้อมูลกรณีผู้เสียหายที่ทางสถานทูตยังไม่ได้ติดต่อมารับตัวกลับประเทศต้นทางภายในสัปดาห์นี้ ก็ต้องมีแผนในการดูแลด้านสาธารณสุขนะคะ เสนอไปยังสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติแล้วสำหรับแผนค่ะ